สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ เพื่อนๆ ส้มโอนะคะ อันนี้คือพันธุ์ทับทิมสยามสั่งมาจากใต้นะ จังหวัดพัทลุง เดี๋ยวเราจะมาลองปอกกันดู หัวมันจะตุยๆอย่างเงี้ย แต่บางลูกก็กลมนะ เขาบอกว่าให้วางให้เหี่ยวๆนิดนึงเนี่ย เหี่ยวๆแล้วนิ่มๆแล้ว เราจะลองปอกดู เขาบอกว่า มันจะแปลกกว่าส้มโออื่นนิดนึง คือผิวมันขม ต้องใช้มีดสองเล่มนะ ที่เขาบอก คือมีดที่ใช้ปอกสองเล่ม เล่มหนึ่งใช้ปอกเปลือกออกก่อนให้หมด เสร็จแล้วอีกเล่มหนึ่งก็ไปล้างมือด้วยนะ ล้างมือหรือจะใช้มีดเล่มเดิมก็ได้ ล้างมือล้างมีดให้หมด แล้วค่อยมาปอกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันขมผิว เดี๋ยวเราลอง อันนี้เราจะลองนะ เราจะทำให้เป็นทรงหัวใจวาดกันนะ วาดเป็นทรงหัวใจกันนะ เอาละทดลอง อันนี้ทดลอง อาจจะเบี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ แต่อยากวาด <laughs> ทดลอง แล้วเพื่อนๆดูแล้วกัน เหมือนหรือเปล่าหัวใจ เอาใกล้เคียง เดี๋ยวเราจะพอเราได้ลายแล้วนะ นี่จะกดให้ลงลึก กดให้ลงผิวลึกนิดนึง ระวังมือด้วยนะ ลองให้ลงลึกนิดนึง ไปตามลายที่เราวาดไว้ เราจะแกะแค่ตรงที่เราวาด จะโชว์เนื้อกันนะ อันนี้คือส้มโอทับทิมสยาม ดูแล้วจะเป็นหัวใจไหม เริ่มเบี้ยวแล้ว เข้าเนื้อ เข้าหนัง ละ ทีนี้เราก็จะแคะอันนี้ออก นี่นะ ค่อยๆ ค่อยๆ จะแซะ แซะ ใครอยู่ใกล้ไม่ได้นะ มีดดีดนี้ เราจะแซะเปลือกมันออกนะ ส่วนที่เราทำรูปหัวใจจะแซะออก เราจะโชว์เนื้อเป็นทรงหัวใจเลย จะเหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวดูกัน ซื้อมาลูกนี้เท่าไหร่รู้ไหมเพื่อนๆ ลองทาย ลองทาย ใครว่างๆลองทายดูว่าลูกเท่าไหร่ แต่หลายๆคนก็ทายถูกนะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่มาจากทางใต้โดยเฉพาะ 260 บาทนะคะ ลูกหนึ่ง ส่งมาจากทางใต้โดยเฉพาะ นี่ หัวใจอ่ะ หัวใจวางไว้ นี่เราก็จะแคะให้ลงลึกอีกนิดนึงนะ ให้ลงไปแบบตรงๆ เหมือนแกะสลักคล้ายๆ เพราะเราจะเอาไอ้ตรงขาวๆนี้ออก กดตรงๆไป ประมาณนี้ เราก็ค่อยแคะเปลือกน้ำกันนะทำเป็นเล่นไป ดูเพื่อนๆดู ออกมาแล้ว นี่ไงสี อมแดงๆเนาะแต่ไม่ถึงกับแดงจัดเนาะ เราจะโชว์ ใช้เวลานิดนึงนะ ค่อยๆแคะค่อยๆแงะ ต้องใช้มีดช่วย เซาะขึ้นมา ส้มโอหัวใจของเราต้องใช้เวลาหน่อยนะ ส้มโอหัวใจส้มโอทับทิมสยามนะคะเพื่อนๆ เป็นพันธุ์ของเขา เขาบอกเนื้อนิ่มถ้าเอาไว้ให้เหี่ยวๆแล้วเนื้อจะนิ่ม ค่อยๆค่อยๆแงะ อยากให้เพื่อนๆเห็นเป็นรูปหัวใจเลยใช้เวลาแคะนิดนึง มีน้ำเยิ้มๆเลยนะ มาดูนะ ใกล้ละใกล้ละ แคะไปเรื่อยๆค่อยๆดึง เพราะ ปกติมันต้องเอาออกมาใช่ป่ะมันจะง่าย นี่เราอยากให้มันเป็นทรง <laughs> หัวใจไว้หลุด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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆอย่าออกมาทั้งรวง ค่อยๆบอกตัวเองนะค่อยๆอ่ะ <laughs> บอกตัวเองค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวนะตรงนี้เกาตรงนี้นะ คู่นะ ใช้เวลาอยู่ โอ้ผิวมันขมเหมือนกันผิวลงไป เป็นไง เริ่มได้ยัง เริ่มเป็นแล้วนะอีกข้าง ดึงแรงก็ไม่ได้มันจะแหว่ง ดึงเบาก็ไม่ออก <laughs> ไม่พอดีกัน ใช้มีดช่วยนะมันถึงจะออก เอาละใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อนๆ ช่วยลุ้นหน่อยช่วยลุ้น ช่วยลุ้นหัวใจส้มโอนะ เริ่มหลุดแล้ว เราไม่ได้ใช้มีดอันเนี้ยไม่ใช่มีดขวานอะ มีดมันใหญ่ เอาละ พอเป็นทรงนะ เริ่มหลุดละ เอาละประมาณนี้ อ่ะเพื่อนๆ ส้มโอ หัวใจ เดี๋ยวนะขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง อ่ะ ส้มโอทับทิมสยามเพื่อนๆรักทุกคนอ่ะหัวเปิดมา เป็นไง น่ารักไหม สีออกแดงๆสวยงาม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ